ดีครับติง
อ่ะเด็กๆมาเร็วๆเร็วๆมาลูกชิ้นเนี่ย
จากจากไสครับ
จาก เอฟ ซี น้องฮักแพงนะคะจากไลฟ์สดน้องฮักแพงตะกี้ที่มุกพีไลฟ์สดติดพากันเต้นแอดเต้นแอนกันอยู่ตะกี้น่ะมาเอาลูก
อืม อืม มีเหตุผลมีเหตุผล มีเหตุผล
ทำงานนะคะ
<chuckles> ขอบคุณพ่อแม่แม่ครับขอบคุณพ่อแม่แม่
พาเด็กหน่อยหา
เอฟซี นะครับเนาะ ที่เลี้ยงลูกชิ้น เอ่อ
หาเงินหา
พี่ๆน้องๆแดนเซอร์นะครับพอได้มี
คะแนน
บ่ต้องซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
ต้องได้ซื้อของซื้อน้ำกิน เอามาให้คุณครูด้วยมีไหมเนี่ย
<chuckles>
ครูกินอะไรไหม
เอามาให้ครูละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเอฟ
ยังอยู่ละอ้าย
ซี น้องฮักแพงนะคะ ขอบคุณอะไรนะ
พ่อพ่อหลังบ้าน
พ่อหลังบ้านนะครับเนี่ย
สวัสดีช่องพี่นุ๊กเกอร์
ก็เวลาเขาวางเขาอย่างเขาก็พาเด็กหน่อยเฮ็ดพอ
เพราะมันเลยอยู่ได้กินน้ำ
พอได้อยู่ได้กินนะ เป็นเพื่อนมนุษย์กัน
แล้วเป็นกิจกรรมเล็ก
เป็นกิจกรรมเล็กๆเพื่อว่าสิ ความสัมพันธ์เนาะ
ๆแปลก่อน
พี่น้องไหน
ได้มาแล้วก็แบ่งไป ถือว่าเป็นบุญ
ได้ครบไหมแม่
นะครับผม
ครบไหมคะ
มาแล้ว
อะไรคืออย่างน่ะ
บนละตี
นี่นี่นี่เหลือนี่
พูดเล่นพูดเล่น
เอาไปให้ครูแน่
เหลืออันนี้
เอา
ขนมจีบนี่ของน้องนะน้องเอานะอันนึงนะน้องหลิวกินเด้อ
เอาไปให้ครู
ขนมจีบก็ได้บ่
แม่ขาดจักอัน
เอาแบบพี่
อะไรฮะแม่อัน
ได้เลย พี่ดูแค่กูตา
แล้วอีกจักอัน อ่า เอามาให้ครูน้ำ
อืมให้ผู้ใด บ่ถ่ายมาให้ผมถ่าย
ถ้าถ้าไม่พอ
เอา
ยืนใบอยู่เบิดมือเท่านั้นแหละ
เอาไปเอา
เอาก็เลยครับให้คนอื่นเอาก็เลย
นี่นะครับ
อ๋ออ่ะคุณบอกที่หนูแจก
ฮะ
ทำไมไม่เอาที่หนูแจก เอานี่หน่อยอีกอันนึง
คือให้หยัง
แม่หนูอยาก แม่หนูอยากกินลูกชิ้นปลา
อันนี้แจกบ่แม่
แม่น
เออเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณผ่านกล้องผ่านกล้อง
ขอบคุณครับขอบคุณเอฟซี
ขอบคุณครับผมพูด
น้องฮักแพงด้วยนะครับ
เออพ่อหลังบ้านนะค
ขอบคุณพ่อหลังบ้าน
ขอบคุณพ่อหลัง
ะ
ครับขอบคุณ
บ้านด้วยนะครับผมแล้วจัดภูไทยหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
อืมอืมอืม อืม ดิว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 
โอ้ยย่ามกินกับมีพิมพ์แค้น มาคือห่าวแต่น้อน้อ เอาก้อนใส่เด้
พี่ก้องได้ยัง ได้ยัง แม่เหลือเกียน
ฮะ เหลืออีก สามอัน
เอาลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
Thank you. Yeah. แม่เอาน้ำให้หนูด้วยนะ เดี๋ยวหนู ของหนูต้องมาจ่ายแม่อีกเท่าไหร่นะ
ไอ้น้ำ
มีน้ำแดงหนึ่งแก้ว
แดงแก้วหนึ่ง
อืม กับน้ำอันนี้นะคะ เอาน้ำสไปร์นะให้หนู
แทนด้วยนะคะสะพานบุญให้พี่ได้นี่
มานิวตันมาเร็วๆ
คลิปนี้ก็สิฝากไว้สนิท
แม่เอามาให้ครูอีก ครูยังไม่ได้กินเลย อ่า คุณครู
โอ้ยขอบคุณครับ
ได้ยังมานี่ นี่นี่นี่เอาให้ครูอีก เอาของนิวตันกับอ้ำพอดี เอา
เจ๊เอาไหน เจ๊นะ
ลูกชิ้นปลา
เจ๊
ไปเอามาให้ฉันใหม่ ฉันเธอยังไม่ได้ยื่นให้ฉัน
มันหมดแล้ว
ปลาหมดยังอ่ะ
ยัง เธอไปเอามา เอาอันนั้นมานี่
พี่นุ๊กทำไมไม่กินเองมันจะกินด้วย
เออ ก็อันนี้แหละ เธอไปเอาอันนั้นมายื่นให้ฉัน ฉันจะเอาจากมือเธอ
อ๋อได้นะของใคร
ไหน
เนี่ยเขาไม่เก่งเหรอ
เออก็เธอจะกินด้วยไม่ใช่เหรอ
หนูกินน้ำแน่
เออ ขอบคุณค่ะ อืมอืมอืม เอามาโลด เอาวางไว้โลด
ไม่มีน้ำเย็นเลยสักแก้วนะ
แซ่บบ่
มันจะเป็นวินแล้ว
อืม ขอบคุณพ่อหลังบ้านนะครับ เอาแค่ขี้ดังออกกล้อง โอ้ย
ขอกินหมูยอพี่ไม่ไม้หนึ่ง
ร้องเพลงเสร็จยัง ร้องหมดยัง เดี๋ยวตอนสุดท้าย ป๋องได้ยัง
ขนมจีบของใคร
มาเอาแม่ขนมนมจีบ
ในในนี้ยังเหลืออยู่
มันเหลืออยู่มาเอา นี่ ไปเอาหน่ะขนมจีบนะ
เนี่ยลูกชิ้นปลากันย่างอยู่นี่
อืม
จีบเบิร์ดแล้วค่ะ
อ่ะแกวอะไร
ไหนไม่มีของใครเอาเลย
ไม้สุดท้ายนะคะ
หืม
ต้องจำกัดแต่แต่หนูจะบอกว่าทางวันนี้หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
เบิดมันเนี่ย
แล้วก็ต้องจำกัด กินวันละหนึ่งตัน เวทีเฮาคือใหญ่แท้ เบิ่งกึ่งใหญ่อยู่เนาะ
อ่า
อืม
สองแสนเก้าเอง
หือ
สองแสนเก้าเอง เมื่อย
งานเข้าอีกแล้วนะ งานเข้าสิบงานแล้วนะ เพิ่มอีกสิบนะ
งานเข้าทุกวันแต่เพิ่นบ่ได้อัปเดตในอั่นลิงก์
อืม แม่น เอาอยู่หรอกน้องแซ่บบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วครับแต่
แต่ลูกชิ้นเหนียวไปนิดนึง
ฮะ
คุณพูดเล่นค่ะ
หวานอยู่บ่
อร่อยค่ะอร่อย
เมื่อยบ่
หวานมากครับ
อดทนเอานะลูก
วันนี้สมองเต็มมากเลยครู
ตื่นมาก
งานเข้าเพิ่มอีกสิบงานนะคะ
ต้องต้องลบความจำหนูแล้วแหละ
สาธุสมองเต็มมากเลยวันนี้
ฮะช่วงนี้งานเราปังมากนะงานงานเข้าทุกวัน เริ่มแล้ว
สาธุร้อยห้าสิบงาน
ไม่เกินจริง
เอาสักร้อยห้าสิบพอนะคะ
สามร้อยเลย
หมายถึงค่าตัวเหรอสามร้อย
อืม อืมอ่ะสู้ๆเด็กๆบ๊ายบาย
สู้ๆครับ หวานหวานก่อนชาคิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ
หวานหวานก่อนหวานหวานก่อน
เดี๋ยวจะพาน้องๆทำกิจกรรมอีกวันหลัง
มันหวานนะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะ
เงินอันนี้ก็คือที่เราไปเต้นตะกี้ละ หาให้เด็กน้อยกิน ทั้งเลี้ยงน้ำทั้งนี่
พอแก่เมื่อยไปเนาะ
แม่นดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเราก็ไปหาเงินมาแต่ไหนก็บ่รู้ ไปทำกิจกรรมบ่ให้เพิ่นได้เห็น เอฟ ซี จะได้สนับสนุนเอ็นดูเรา บ๊ายบาย
ราคา